ต่อมานะ จะเป็นการอ่านชื่อ Alkyne นะคะ Alkyne เอาตรง Alkane Alkene Alkyne เนี่ย มันอ่านเหมือนกัน แค่คำลงท้ายอ่ะ มันไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ โครงสร้างมันก็มีวิธีดูเนาะ เหมือน Alkyne เนี่ย มันก็จะมีพันธะสาม พันธะสามจะเป็นขีดสองเส้นเนาะ เขียนแบบนี้ก็จะเป็นพันธะสาม Alkane ก็เป็นพันธะเดี่ยว พันธะเดี่ยวก็จะเป็นแบบนี้ โอเค พันธะคู่ก็เป็นแบบนี้ พันธะคู่ แล้วก็พันธะสามเนาะ อันนี้ Alkyne ก็จะเป็นพันธะสาม หลักการเหมือน Alkane Alkene เลย แค่คำลงท้ายอ่ะจะเป็นคำว่า มันจะเป็น yne เราชอบแบบอ่านว่าแบบ Alkane Alkene Alkyne ใช่ไหม มันก็เป็น I อ่านว่า I อะไรเงี้ย one I two I three I ก็เหมือนเดิมเลย หนึ่งก็คือมีพันธะสามอยู่ตำแหน่งที่หนึ่ง สองก็คือมีพันธะสามอยู่ตำแหน่งที่สอง สามก็คือมีพันธะสามอยู่ตำแหน่งที่สาม โดยเราอาจจะเอาอันเนี้ยใส่เป็นคำลงท้าย ก็เดี๋ยวงั้นเรามาทวนกันก่อนเนาะ สเต็ปการอ่านชื่อ ก็วิธีแรกนะคะ ก็คือหาสายโซ่ไฮโดรคาร์บอนที่ยาวที่สุด พอเราหาได้แล้วเนี่ย เราก็จะมานับว่ามีคาร์บอนทั้งหมดกี่ตัวเนาะ แล้วก็พอนับเสร็จนะ เราก็ดูว่ามันมีหมู่แทนที่อะไรบ้าง แล้วก็วิธีนับเนี่ย ถ้ากรณีที่มีพวกพันธะเนี่ย เราจะดูพันธะเป็นหลัก ว่าตำแหน่งพันธะจะต้องเป็นตำแหน่งที่น้อยที่สุด และหมู่แทนที่ก็จะต้องเป็นตำแหน่งที่น้อยที่สุดเหมือนกัน เช่นแบบนับยังไงให้มันใกล้ที่สุดอะ ทำยังไงให้มันใกล้ที่สุด เหมือนการเล่นเกม เหมือนนับจากด้านนี้ใช่ไหม เหมือนนับสมมตินะ นับจากด้านนี้ หนึ่ง สอง อ่ะ พันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่สองใช่ไหม แต่ว่าถ้านับจากสุดท้ายเลยก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พันธะคู่จะอยู่ตำแหน่งที่หกเลย แสดงว่าสีเขียวใช้ไม่ได้ เราต้องใช้สีแดง ก็เป็นประมาณนี้ วิธีการนับสายโซ่คาร์บอนที่ยาวที่สุด แล้วก็หลังจากนั้นก็มาดูหมู่เกาะว่ามีหมู่เกาะอะไรบ้าง มีกี่ตัว เหมือนอันนี้ก็มีหมู่เกาะตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโพรพิลหนึ่งตัว มีตัวเดียวก็ไม่ต้องเขียนคำข้างหน้า พวกได ไตร เตตระอะไรเงี้ย ไม่ต้องเขียนเนาะ ก็จะเป็นโพรพิลไปเลย แต่ถ้ามีสองอัน สมมุติมีสองอันอะไรอย่างงี้ ก็ค่อยเขียนไดไปข้างหน้า มีสามอันก็ไตรไป อันนี้ก็จะเป็นหมู่แทนที่ และก็หมู่แทนที่เนี่ยจะต้องเรียงลำดับ A ถึง Z เนาะ อันนี้ทบทวนนะคะ ถ้าสมมติว่าใครยังไม่แม่นก็ลองทำซ้ำๆ Alkane Alkene Alkyne ทำด้วยกันได้เนาะ เพราะว่ามันคล้ายกัน มันต่างกันแค่คำลงท้าย ยิ่ง Alkene กับ Alkyne อ่ะเหมือนกันเลย เปลี่ยนแค่คำลงท้าย มีไส้ตรงกลางเหมือนกัน <laughs> เหมือนต่างกันแค่คำลงท้ายเนาะ โอเค งั้นเราอ่ะมาเริ่มอ่านกันเลยแล้วกัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะสองตัว วิธีแรกเลย ตาม step เนาะ หาสายโซ่คาร์บอนที่ยาวที่สุด เราก็นับนะคะ เราก็จะขอเป็นสีแดงเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค อันนี้ยาวที่สุดแล้ว สมมุติ มีคนอยากอ่านแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สมมุติมันอ่านที่เจ็ดเหมือนกัน ถามว่าได้ไหม ได้นะ ตรงนี้ของเธอจะเป็นหมู่โพรพิลแทน เออ เราแค่แบบ คือของเธอมันเส้นเป็นแบบนี้ไง เส้นสีเขียวเนาะ แต่ของเรามันเส้นแบบนี้ แล้วหมู่แทนที่เราอยู่ตรงนี้ เออ แล้วอันนี้หมู่แทนที่มันก็อยู่ที่เดียวกันถูกไหม ถ้ากรณีเราใช้เป็นเส้นสีเขียว หมู่แทนที่อยู่ตำแหน่งสี่เหมือนกันเห็นไหมสี่มันซ้ำกัน แสดงว่าเธอนับแนวนี้ก็ได้ เธอนับแนวสีเขียวก็ได้ หรือเธอจะนับแนวนี้เหมือนสีแดงก็ได้ อันนี้เป็นกรณีเป็นวิธีการดูเนาะ ใช่ ก็ประมาณนี้ พยายามจะแบบลองนับหลาย ๆ แบบดูเผื่อแบบเพื่อนมอง เพื่อนเพื่อนมองแบบมองคนละมุมกับเราเนาะ สมมติกับอีกอย่างหนึ่งสมมติอีกคนหนึ่งเนาะ สีเหลืองแล้วกัน นับจากหลังมาหน้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะเหมือนเมื่อกี้ที่เราบอกว่า เราอ่ะจะต้องเอาพันธะเป็นหลักเนาะ ยิ่งพวกพันธะคู่พันธะสามอ่ะ พันธะก็คือจะต้องแบบสำคัญ พันธะจะต้องอยู่ใกล้นะ ซึ่งสีเหลืองเนี่ย พันธะมันอยู่ตำแหน่งที่หกเลยเนาะ ถ้าเป็นสีเหลืองเราก็จะไม่ใช้สีเหลือง เราจะใช้นี่สีแดงแทน เพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งที่สองมันใกล้กว่า เราก็จะเป็นการเลือกสายโซ่หลักเนาะ โอเค พอเราเลือกได้แล้วเราก็มาดูว่ามีคาร์บอนทั้งหมดกี่ตัว เรานับแล้วเนาะ มีเจ็ดตัวเจ็ดเป็นคำว่าเฮปนะคะเฮปแล้วก็อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ ตำแหน่งที่หนึ่ง ก็ขีดเลขหนึ่ง เป็นพันธะสามใช่ไหม ก็จะเป็นลงท้ายด้วย I เคนคีนคาย เอ้ยคาย ก็จะเป็น YNE อะไรอย่างงี้ ก็ไอตรงนี้นะ ก็เหมือนเราบอกมาตลอดนะ Alkane Alkene Alkyne มันมาจากชื่อมันเลยเนาะ เหมือนชื่อมันเนี่ย Alkyne ใช่ไหมมีลงท้ายด้วย YNE เวลาเขียนชื่อก็จะลงท้ายด้วย YNE เนาะ โอเค ต่อมาเราจะมาประกอบหมู่แทนที่แล้ว เราก็ดูว่ามีหมู่แทนที่ที่ไหนบ้าง ปรากฏว่ามีที่เดียวนะคะ อยู่ตำแหน่งที่สี่เราก็นับว่าเป็นอะไรเมทิล เอทิล โพรพิล บิวทิล หรือเป็นไอโซบิวทิล อะไรเงี้ย ก็มีวิธีดูอยู่นะ อันนี้ก็นับ อ่ะหนึ่ง สอง สาม อ่ะ มีสามตัวเป็นโพรพิลอยู่ตำแหน่งที่สี่ก็ใส่เลขสี่ลงไป โอเคค่ะ ต่อมาเป็นวงกันบ้าง เป็นวง อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับแนะนำมาตลอดนะว่า ควรจะนับแบบคร่อมแบบนี้ เราควรยิ่งเป็นวงแล้วถ้าเป็นวงแบบมีพวกพันธะคู่หรือว่าพันธะ3อยู่อะเราควรนับคร่อมพันธะแบบนี้ เพราะว่าเราจะต้องทำให้พันธะมันเป็นตำแหน่งใกล้ที่สุดใช่ไหม เหมือนคอนเซปต์กับแบบเดียวเลย แค่อันนี้เราจะแบบนับคร่อมเนาะ เราจะคร่อมแบบนี้ แบบวนไปทางนี้ กับคร่อมแบบวนไปทางนี้ แล้วก็ดูว่ามันควรจะเป็นแบบไหนเนาะ ก็พิจารณาจากหมู่แทนที่อันไหนมันใกล้กว่ากันเนาะ มันต้องดูความสำคัญอะว่าแบบอะไรสำคัญลำดับที่1 2 3 4ซึ่งมันอะจะมีเยอะมาก มันจะแม่นๆตรงที่แบบเราทำจนมันชินมืออะค่ะ อันนี้เราก็นับเนาะ มีคาร์บอน9ตัว เวลานับเนี่ยเรานับปลายหมู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ปลายของพันธะค่ะ เราจะนับเป็น1 2เนาะ แล้วก็มุม3 4 5 6 7 8 9โอเค อันนี้วนนะคะ วนไปทางนี้เนาะ ต่อไปเราลองคร่อมอีกแบบหนึ่งนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค เราก็มาดูหมู่แทนที่กันเนาะ เห็นไหมมันเป็น7557กันอยู่ แล้วเราก็ดูหมู่แทนที่มันตัวเดียวกันเนาะ แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นทางสีเขียวหรือทางสีแดงอะเขียนได้ทั้งคู่ เข้าใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกัน มันเป็นเมทิลเหมือนกันเนาะ แสดงว่าเราอะเขียนจากสีแดงก็ได้หรือสีเขียวก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่คนแบบเลือกเลยว่าอยากเขียนอันไหน เหมือนเราจะถนัดสีแดงเนาะ เราก็จะเขียนสีแดง แต่นี้ก็จะแบบทำสีเขียวให้ดูด้วย โอเคค่ะ เราก็รู้ใช่ไหม เป็นวงกลม เป็น เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นวงกลม เป็นวงนะ ต้องเติมคำว่าไซโค ห้ามลืมเด็ดขาด เพราะว่าถ้าลืมก็คือมันจะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ มันจะเป็นหน้าตาเป็นเส้นๆเลย ถ้าแบบเราไม่มีคำว่าไซโคให้นะคะ โอเค แล้วก็ใส่คำว่าไซโค มี C ทั้งหมด9ตัวก็เป็นคำว่านอนนะคะ ตำแหน่ง อยู่ตำแหน่งที่1ก็จะเป็นขีดเลข1 พันธะเป็นพันธะ3ก็จะลงท้ายด้วย YNE เสร็จแล้วอันนี้คือโครงสร้างหลักสีน้ำเงินเนาะ นี่ดูสีเอาก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็ไปดูหมู่แทนที่เนาะ หมู่แทนที่ CH3 2ตัวนะคะ ก็มีเมทิล2ตัวเนาะ เมทิล2ตัวอย่างแรกเลยก็ต้องเป็นคำว่าไดไว้ก่อนเลยเนาะ มีตำแหน่งเท่าไหร่บ้าง มี5กับ7มี2ตัวก็เติมได แล้วก็เติมคำว่าเมทิล โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็เอามาใส่ประกอบรวมร่างกันนะคะ ก็จะเป็น 57 ไดเมทิลไซโคนอน 1 คาย อะไรประมาณนี้ อ่านไป โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการอ่านชื่อเนาะ เราก็จะอ่านพร้อมๆกัน แล้วก็อันนี้เอาการเขียนมาให้ดูด้วยสักตัวหนึ่งเนาะ เผื่อจะได้แบบลองไปทำการบ้านดู เผื่อการบ้านให้ไปแล้วยังแบบงงๆ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมกันเนาะ มาเริ่มอ่านชื่อกันเลยนะคะ เราก็จะอ่านพร้อมๆกัน อันแรกเลย อันนี้ให้เป็นชื่อมาเนาะ เราก็แบ่งกันก่อนเลย ว่าเราต้องแบ่งให้ได้เนาะว่าอันไหนเป็นโซ่หลัก อันไหนเป็นหมู่เกาะ วิธีการแบ่งก็คือแบบก็ดูนะ พวกโซ่หลักก็จะเป็นแบบเมท เอท โพรป บิว แล้วก็จะมีพวกสายห้อยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ดู อันนี้เป็นโซ่หลักเนาะ เห็นแล้ว แล้วพวกกิ่งก็จะเป็นเมทิล เอทิล อะไรอย่างงี้ เราก็เห็นแล้วเนาะ เป็นกิ่ง โอเค เราก็จะทำจากหลังมาหน้านะคะ โอเค เพน 1 อีนนะ เพน 1 อีน แสดงว่ามี เพนก็คือมีคาร์บอน 5 ตัวนะคะ one เอ้ย one เคน คีน คาย <laughs> one คาย เออ one เออ one ไอ เออ ประมาณนั้น มีคาร์บอน 5 ตัวเนาะ ก็เขียนไปเลย เราก็ต้องดูให้ออกนะคะว่า YNE เป็นพันธะ 3 เนาะ มีพันธะ 3 อยู่ตำแหน่งที่ 1 แล้วก็เป็นคาร์บอน 5 ตัว แล้วก็เขียนเลย นับ 1 2 3 4 5 คาร์บอนครบแล้วค่ะ 5 ตัว พันธะ 3 ตำแหน่งที่ 1 ก็เขียนไป แล้วก็มีเมทิลเกาะอยู่ตำแหน่งที่ 3 เดี๋ยวเขียนให้ดูนะ 1 2 3 4 5 เมทิลก็เป็นแบบนี้ แค่นี้เลยเสร็จแล้วเนาะ Alkane ที่ให้การบ้านไปก็ทำแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็แบบเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆมาให้ดูเนาะ ต่อไปนะคะเป็นโครงสร้างนี้บ้าง หลายๆคนแบบอาจจะเห็นแล้วมันน่ากลัวจังเลย แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ลองอ่านเรื่อยๆค่ะ อ่านแบบลองคิดแบบแปลกๆดูก็ได้ว่าเออลองอย่างนี้ได้ไหม แล้วมันต่างกันไหมอะไรเงี้ย เหมือนเนี้ยก็ลองแบบนี้มาให้ดู 1 2 นับก่อน หาโซ่ที่ยาวที่สุดอะค่ะ เหมือนอ่ะแรกๆเลยนะ ดูแบบนี้เหมือนเราก็ได้ ดูตรงๆเลย ตรงๆไปเลย แบบนี้ อ่ะ แล้วดูทางที่มันจะเป็นไปได้แบบนี้ได้ไหม เออ แบบนี้ก็น่าสนใจเนาะ แบบนี้ได้ไหม เออ มันก็ได้ไหม เห็นไหม มันได้หลายทาง เราก็ลองดูหลายๆทาง อาจจะเสียเวลาหน่อย แต่ว่าแบบพอเราดูไปนานๆ เราก็จะเข้าใจว่ามันคือตัวเดียวกันนะคะ 5 6 7 8 อันนี้มีคาร์บอนทั้งหมด 8 ตัวนะ สีเขียว เอ้ย สีแดง ต่อไปสีเขียวนะคะ 1 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ้ย หก เจ็ด แปด ทางนี้ก็คาร์บอน8ตัว จริงๆมันอ่านได้หลายแบบมากๆ แค่แบบมันบางทีมันเป็นตัวเดียวกันด้วยซ้ำอะเหมือนเนี้ย สีเขียวกับสีแดงอะมันคือตัวเดียวกัน แค่แบบมันเปลี่ยนหมู่แทนที่เฉยๆ เหมือนถ้าสีแดงเนาะ หมู่แทนที่ของมันอะจะเป็นอันนี้เป็น2กิ่งนี้ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นสีเขียวอะหมู่แทนที่จะเป็นตรงนี้ แล้วก็อันนี้ ซึ่ง หมู่แทนที่มันคือตัวเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกัน มันก็คือสารตัวเดียวกันนั่นแหละ แค่มันดูคนละด้านแบบมันเหมือนมันพลิกด้านเนาะ โอเค เราก็จะอ่านสีเขียวก็ได้ สีแดงก็ได้ แล้วก็อาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วอ่านจากหลังมาหน้าได้ไหมอันนี้ ก็เดี๋ยวจะลองเขียนให้ดูเนาะ อ่านจากหลังมาหน้าได้ไหม ลองดู 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่ะ เห็นไหมว่า เราบอกเสมอว่าพันธะสำคัญมาก พันธะคู่พันธะ3ต้องดูพันธะ พันธะสีแดงเนี่ย ของสีแดงอ่ะ มันอยู่ตำแหน่งที่3แต่ว่าตำแหน่งแต่ของสีเหลืองเนี่ย มันจะไปอยู่ตำแหน่งที่5เลย พอนับจากหลังมาหน้า นั่นแหละ แสดงว่าสีเหลืองใช้ไม่ได้นะคะ ข้อนี้ก็คือสีเหลืองเป็นไปไม่ได้เนาะ แต่เมื่อกี้สีเขียวก็เป็นไปได้ ใครจะนับแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะหมู่แทนที่จะอยู่ที่เดียวกัน ก็คือเป็นสารเดียวกันเลย แค่แบบเราอ่านคนละมุมมอง อ่ะ เราก็ได้เนาะ 2วิธี 2แบบว่าจะอ่านแบบไหน อ่ะ เรามาอ่านกันเลยเนาะ อ่ะ อย่างแรก มีคาร์บอนทั้งหมด 8 ตัว 8 คือคำว่า oct OCT พันธะเป็นพันธะ3 ดูพันธะ3 ตำแหน่งที่เท่าไหร่ ตำแหน่งที่3 โอเค ก็ขีด3ไปเลย พันธะ3 YNE เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือโซ่หลัก อันนี้ ต่อมา หมู่เกาะ หมู่เกาะมีอะไรบ้าง อ่ะ ขอเป็นสีม่วง หมู่เกาะมีตรงนี้ อ่ะ วงไว้ อันนี้มีตรงนี้อีก อ่ะ มานับดูมีคาร์บอนกี่ตัว 1 2 คาร์บอน2ตัว 1 2 คาร์บอน2ตัว คาร์บอน2ตัวมีคำว่า เป็นคำว่า เอท เนาะ เอทิล เอทิล อ่ะ ก็เขียนก่อน มีเอทิล มีเอทิล อ่ะ 2ตัวใช่ไหม 2ตัวเป็นคำว่าได ตำแหน่งที่เท่าไหร่ อ่ะ เลขอาจจะเห็นไม่ชัด นับใหม่ก็ได้ 1 2 3 4 5 6 ตำแหน่งที่6 มีสองเมทิลเกาะอยู่ที่ตำแหน่งที่6 ก็ต้องเป็นซ้ำ6 2ครั้งนะคะ 6 6 ไดเมเอ้ย ไดเอทิล โอเค แล้วก็มาเขียนกันต่อ แล้วก็จับมาประกอบร่างกัน 6 6 ไดเอทิล มันต้องติดกันเนาะ จริงๆก็เวลาแบบตอนสอบก็เว้นระยะดีๆ หรือว่าถ้าแบบเขียนกับดินสอก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยลงปากกานะคะ โอเคก็ อุ้ยลืมอะไรน่าลืมเห็นไหม ลืมเมทิลนะลืมเมทิลตรงนี้ เว้นเอาไว้ นี่ลืมเมทิลหลายที่เลย <laughs> เนี่ย เวลาทำข้อสอบก็อย่าใจเย็นๆแล้วกัน ดูซ้ำๆดูย้ำๆนะ ดูเรื่อยๆ ดูมันต่อไป โอเค มีเมทิลเพิ่ม2ที่ ตำแหน่งเท่าไหร่ 2 กับ 5 เนาะ มี2ตำแหน่งก็ไดค่ะ แล้วก็เมทิล ต่อมาประกอบร่างดู alphabet ก็คือดู A ถึง Z นั่นเอง ก็ดูนะคะ ตัว E แล้วก็ตัว M เนาะ เหมือนเดิมเลยคำว่าไดเราจะไม่ดูนะคะ เราจะไม่ดูคำพวกนี้ เราแค่เติมว่าแบบมันมีกี่ตัวเฉยๆ เราจะไปดูแบบคำว่าเมทิล คำว่าเอทิล เราไปดูชื่อหมู่เกาะเลยนะคะ โอเค E มาก่อน M นะ เอทิลเลยขึ้นก่อนนะคะ ต่อมาก็ใส่ไปเลย 2 5 ได บางทีก็ต้องแบบดูแล้วก็กะที่ดีๆเนาะ ถ้าเป็นตอนสอบ ไดเมทิล โอเค เสร็จแล้ว เช็คก่อนถูกไหม โอเค ถูกต้องค่ะ ไปข้อต่อไปกันเลย โอเค ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อนี้เป็นวงเนาะ อุ๊ย แอบใส่เลขให้ด้วย <laughs> อ่ะ ลบก่อน ลบก่อนนะคะ แบบเราจะได้มาทำพร้อมกัน โอเค step เดิม ถ้าเป็นวงแบบกลมๆแบบนี้นะคะ เราจะนับปลายก่อน แบบ แล้วก็นับแบบคร่อมด้วย โอเค จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค นับแบบนี้ สีแดง ต่อมาเราไปดูสีเขียวกันบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ก็มาพิจารณาหมู่แทนที่กัน หมู่แทนที่อันนี้เป็น อันนี้ ถ้าเป็นสีแดงอะเมทิลจะอยู่ตำแหน่งที่ 7 อันนี้จะอยู่ตำแหน่งที่ 4 แต่ว่าถ้าเป็นสีเขียวอะเมทิลอยู่ตำแหน่งที่ 4 แล้วนี่อยู่ตำแหน่งที่ 7 โอเค กรณีอันนี้มันเหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าเราต้องดูหมู่แทนที่ด้วย เพราะว่าหมู่แทนที่ไม่เหมือนกัน มันจะไม่เหมือนกรณีข้อนี้ ข้อนี้มันวนทางไหนก็ได้ใช่ไหม เพราะว่าหมู่แทนที่มันตัวเดียวกัน แต่ข้อนี้ไม่ได้ หมู่แทนที่อันนี้เป็นเอทิล อันนี้เป็นเมทิล เราต้องเรียง A ถึง Z อะ เอทิลมันเป็นตัว E ใช่ไหม ตัว E ต้องมาก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องนับให้มันเจอตัวเอทิลก่อนนะคะ ก็จะเป็นต้องใช้สีแดง สีแดงก็จะถูก สีเขียวก็จะผิด นี่แหละมันจะเป็นข้อจุกจิกของพวกการอ่านชื่อ บางทีแบบเดี๋ยวมันมีกฎข้อนู้นข้อนี้เข้ามาแทรกเนาะ มันขึ้นอยู่กับที่แบบเราทำโจทย์บ่อยๆ ทำโจทย์ซ้ำๆอะเราจะดูออกมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองดู โอเค เราก็นับแล้วเนาะ ได้8คาร์บอน8ตัว อ่ะ เป็นวงใช่ไหมไซโคไว้ก่อน ไซโค โอเค เสร็จแล้ว ไซโค8ไซโคก็ออกเลยเนาะ ออก8ออกแล้วก็ตำแหน่งพันธะอยู่ตำแหน่งที่1ก็เลข1เป็นพันธะ3 YNE โอเค เราเสร็จแล้วนะคะ โซ่หลัก ต่อมา หมู่เกาะ หมู่เกาะมีอะไรบ้าง มีเมทิลอยู่ตำแหน่งที่7เนาะ แล้วก็เอทิลอยู่ตำแหน่งที่4ก็จะมี4เอทิล มีตัวเดียวด้วยแล้วก็มี7เมทิล เรียงตัวอักษรค่ะ A ถึง Z เนาะ ตัว E มาก่อนตัว M อยู่แล้ว ก็เอทิลไว้หน้าเลย 4เอทิลเนาะ แล้วก็7เมทิล เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ3ข้อ แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แล้วก็ส่งมาได้เสมอเลย เดี๋ยวจะตรวจให้ แล้วก็แบบพยายามลองทำดูนะ แบบรอบแรกอ่ะอาจจะแบบดูโพยก่อนก็ได้ ดูไอเนี่ยที่เราเขียนไว้อะเลือกโซ่ที่มีเนี่ย เลือกโซ่ที่มีคาร์บอนมากสุดเป็นหลัก ดูพวกนี้ก่อนก็ได้ แรกๆดู หลังจากนั้นก็แบบค่อยๆแบบค่อยๆไม่ดู ค่อยๆแบบปิดแล้วก็ลองนับดูเองว่าแบบตัวเองนับยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ลองพัฒนาเรื่อยๆ เพราะว่า3ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกัน Alkane Alkene Alkyne เหมือนกัน ต่างกันแค่คำลงท้ายเนาะ คำลงท้ายต่างกัน แล้วก็ Alkane เนี่ยมันไม่ต้องแบบไม่ต้องบอกพันธะ <laughs> เพราะมันแบบเป็นพันธะเดี่ยว แต่ว่า Alkene กับ Alkyne ต้องมีตำแหน่งพันธะ และพันธะจะแบบเป็นการแบบเหมือนเป็น center อ่ะ พันธะจะสำคัญนะคะ โอเค นี่ก็จบแล้วนะคะกับ Alkyne เนาะ <laughs> ลืมชื่อละ โอเค แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องนี้ aromatic ให้ดูไว้ก่อน นี่ก็นั่นแหละ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะจ๊ะ